Lethal Poison ปึ้ง แล้วมันก็จะไปอยู่หลังโรงเรียนฮะ นี่ฮะ ยาพิษอันนี้นะ ที่กินปุ๊บแล้วก็จะตุยทันทีฮะ แน่นอนนะ นักเรียนอ่ะ มันก็จะกินข้าวกันตอนเที่ยงอยู่แล้วฮะ ทุกคนเกมเนี้ย น่าจะจบภายในแบบ หนึ่งถึงสอง นาทีอ่ะ เอ้ย หนามหัวใจตัวเนี้ย โอ้ง่ายสุดแล้วนะ นี่ฮะ น้องโอโกอ่ะก็จะอยู่ตรงนี้นะ แต่น้องหญิงอ่ะขอกลับคำพูดได้ไหมอ่ะที่บอกว่าง่ายอ่ะถ้าหญิงลืมไปฮะว่าเราอ่ะจะต้องรักษาบรรยากาศของโรงเรียนด้วยนะ โอ้ฮั่งหญิงอาจจะต้องยอมแลกว่ะ เพราะว่าถ้าเราวางยาใช่ไหมอีพวกเนี้ยเห็นกันหมดแน่ๆเลยอ่ะทุกคน หรือฮั่งหญิงอ่ะสามารถไล่ได้ไหมอ่ะแบบว่าอย่างเงี้ยเอ้ย go away อ่ะไปให้พ้นหน้าฉันหน่อยสิอุ้ยอย่างนี้ก็ได้ฮะอ่าแบบนี้ก็โอเคนะ แต่คือฮั่งหญิงอ่ะทำแบบเนี้ยได้แบบง่ายๆ เพราะว่าฮั่งหญิงอ่ะโกงนะ ใช้สูตรโกงฮะเป็นเพื่อนกับทุกคนในโรงเรียน ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าใครไม่ได้สนบรรยากาศของโรงเรียนอ่ะ เราก็สามารถกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วก็ใส่ยาได้เลยนะแต่ฮั่งหญิงแคร์ฮะ แล้วน้องฮั่งหญิงก็จะหยิบถังไอ้นี่เลย ไม่ใช่สิ เรียกว่ากระดาษอ่ะเออถุงดำโอ้ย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 ตกใจอะไรกันขนาดนั้นฮะ แต่นายโอโกะเขาก็ อืมเขาเดินไปแล้วนะ แต่อีอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮั่งหญิงรอนะฮั่งหญิงฮั่งหญิงคิดว่าถ้าฮั่งหญิงอยู่นิ่งๆอ่ะมันจะเดินออกไปที่อื่นฮะ โอ้มันไม่หันหลังแฮะ แต่ว่า <laughs> มันผ่านไปแล้วนะสิ ฮั่งหญิงก็จะยืนนิ่งๆเลยฮะ ยืนนิ่งๆตรงนี้เลย อ่ะ มันจะงอมแงมแล้วนะ งับ มันเริ่มยังฮะ เฮ้ย นิ่งนานจัง <laughs> คก เอาคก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 เรียบร้อยแล้วเร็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 วอ้อยเร็วฮะเร็วฮะ แล้วก็หวังว่าจะไม่มีชมรมสารแนมาเดินแถวนี้ฮะ เฮ้ย <laughs> ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง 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 ไอ้ เชิดไปดีกว่า ผลเสียของบรรยากาศที่โรงเรียนแย่นะ ดูทุกคนมันจะแบบว่าตกใจเราง่ายนะ ค่าความตกใจอ่ะมันจะลดลดง่ายฮะอ๋อแล้วก็เอาน้องมาเผาปกติเลย ไม่มีอะไรผิดสังเกตฮั่งหญิงคาดหวังว่า สภาพบรรยากาศของโรงเรียนควรจะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะในวันถัดมา เอานะฮั่งหญิงจะกลับบ้านแล้วฮะ อันนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์แน่นอน วันศุกร์เฮ้ยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทั้งๆที่มันไม่มีการจัดงานศพอะไรเลยสักครั้งนะ อันนี้แปลกแฮะฮั่งหญิงไม่แน่ใจนะว่าคนทำมอดอ่ะเขาต้องการให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ มาแล้วฮะ เป็นหัวหน้าชมรมกีฬาฮะ เป็นนักเรียนแบบว่านักเรียนกีฬาได้เหรียญทองโอลิมปิกด้วยนะเวอร์มาก อ่ะแล้วขอดูหน่อยฮะ โอ้ยบรรยากาศมืดเลย เราจะต้องทำให้นายอาโซะต๋อมแต้มต๋อมแต้มโอเคฮะ ไม่ไม่ไม่โอเคอ่ะเดี๋ยวขอคิดก่อนนะว่าต้องทำยังไงฮะที่หญิงคิดออกตอนนี้นะการที่เราทำให้คนต๋อมแต้มต๋อมแต้มอะมีสองวิธีฮะก็คือหนึ่งใส่ยาให้มันไปอ้วกในห้องน้ำแล้วก็กดใช่ไหมแล้วอย่างที่สองก็คือเขียนจดหมายฮะให้ไปที่ fountain อะให้ไปที่ลานน้ำพุแล้วก็อะตอมแต้มตอมแต้ม วิธีไหนดีฮะคิดก่อนนะตอนนี้คือนายโอโซกับ อายาโนะเสียบอายาโนะสับฮะก็ยืนคุยกันเหรอทำไมอยู่ดีๆมันมาสนิทกันน่ะสิ่งที่น้องฮั่งหญิงอยากจะทำนะก็คือเขียนจดหมายหานายโอโซฮะอ่ะอันนี้นะนี่นายอาโซ ปึ้งแล้วก็กดตัว E ฮะให้หญิงพูดโอโซมาตลอดเลยหรือเปล่าเนี่ยมันชื่ออาโซนะอาโซโอ้ย อันเนี้ยคือฮั่งหญิงอ่ะก็กำลังลองอยู่นะว่านายอาโซอ่ะมันกำลังสนใจ topic ไหนอะฮะโอ้ยมาต่อมาเขียนจดหมายฮะเรื่อง making friend ไปที่ fountain ฮะตอนเวลาเจ็ดโมงเนี่ยแหละเออไปเลยนี่ฮะสรุปคือมันมาตามนัดแล้วนะจุดอ่อนของการเขียนจดหมายหานายอาโซะก็คือเขียนจดหมายเกี่ยวกับ making friend ฮะการหาเพื่อนของเขามีปัญหาฮะให้มันต๋อมแต้มต๋อมแต้มตรงเนี้ยไม่น่าได้ฮะทุกคนคนอยู่เยอะเกินไปนะฮั่งหญิงคาดว่าจะทำได้แค่ตอนเที่ยงอะซึ่งสิ่งที่น้องฮั่งหญิงทำฮะก็คือเขียนจดหมายหานายอาโซตอนเช้าไปก่อนแล้วก็จะข้ามไปตอนเที่ยงฮะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงหกนาทีฮะฮั่งหญิงคิดว่านักเรียนอ่ะมันน่าจะนั่งกินข้าวกันแล้วนะฮั่งหญิงจะเรียกให้นายอาโซไปที่ fountain ละแล้วก็ไม่ลืมอันนี้นะถุงดำแต่เราจะหืม แต่เราจะต้องแบบว่าเดินแบบระวังมากๆนะตอนนี้ทุกคนอ่ะตาเหี่ยวแล้วฮะน้องอาโซวิ่งมาอย่างร่าเริงเลยฮะพร้อมหรือยังอาโซ bye bye เฮ้ยอะตอมแต่แบบ ตอมเต็ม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  โอ้ยเร็วๆหน่อยฮะเร็วๆหน่อยฮะเวลามีค่านะถุงดำอยู่ไหนอ่ะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสาธุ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 เออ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 สาธุไอ้ได้แล้วมาแล้วน้องอาโซกับเพื่อนๆฮะที่ถูกเผาไปก่อนหน้านี้ bye bye ฮะแล้วตอนนี้ก็เป็นวันเสาร์พร้อมกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะชัวร์เลยอ่ะฮั่งหญิงว่าฮั่งหญิงอ่ะไม่ได้ทำอะไรพลาดเลยนะแต่เปอร์เซ็นต์มันก็ลดเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะช่างมันแล้วฮะอ๋อ แล้วก็จะเป็นฉากจบเหรอเราสามารถ skip ได้แหละมันเป็นฉากจบของสัปดาห์แรกฮะแล้วพอฮั่งหญิงกด skip มาเรื่อยๆมันก็จะขึ้นหน้านี้ฮะให้เรากดตัว F กดตัว F ค้างไว้ฮะทุกคนมันโหลดละอ่าเป็นมุโจฮะ เป็นพยาบาลหนุ่มฮะพยาบาลหนุ่มสุดแซ่บอันเนี้ยหน้าตาดีนะเอ้ยอันนี้หน้าหน้าตาดีเกินหนามหัวใจตัวอื่นๆฮะการกำจัดนายมุโจเนี่ยจะต้องใช้ไฟจอร์ดฮะเอ้ยไฟจอร์ดงั้นเหรอ อันนี้จริงๆก็ไม่ยากหรือเปล่านะในเมื่อมีไฟจอร์ดก็ต้องมีน้ำกับกระแปงฮะอ่ะจัดไปเลยแล้วต่อไปก็ ไหนวะหุ้ย สมาธินะให้หญิงขอเงียบ ขอเงียบหนึ่งถึงสองวิ สมาธิสมาธิให้หญิงว่าอีเนี่ยแตก ขอขอดู ขอดูหน้ามันก่อน อ่ะ ขอดูหลาย ๆ อย่าง เฮ้ยล่าเริงเวอร์อ่าหน้าตาดี โอเคฮะเฮ้ยขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน นี่ ไอ้มูโจ เฮ้ยเดี๋ยวจะช็อตให้โจพังเลย เดี๋ยวมาฮะ เดินตามฮันหญิงมาเลยฮะ มาห้องนี้นะ แล้วก็มาหยิบ car battery ฮันหญิงฮันหญิงว่าฮันหญิงเชิด เดินเชิด ไม่ต้องสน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  ไปดีกว่าฮะนี่ แล้วก็เข้ามาที่ห้อง infirmary